ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตะนุยครับ เข้ามาชมช่องตะนุยครับ วันนี้พบกับตะนุย อีกแล้วครับ วันเสาร์ครับวันนี้พาพี่น้องมาอัปเดต ข้าวนาหว่านครับ ปีนี้ว่าที่ยอดบ่ได้ยอดครับมันพอดี ชุกละหุกหาเครื่องยอดบ่ได้พี่น้องแถวนี้ ปีนี้ก็เลยว่าน ว่านพ้นครับใช้เครื่องพ้นเอาเลยครับว่านแบบพ้นเลย ยังจักผ่านไป ประมาณ ยี่สิบกว่ามือครับพี่น้อง ผ่านมายี่สิบกว่ามือครับ หญ้าก็ขึ้นครับพี่น้องเข้าก็ขึ้น คนก็เพิ่งมาห้วยเมื่อวานนี่ครับนิดหน่อยครับนี่ครับเข้ายี่สิบกว่ามือครับพี่น้อง เกิดขึ้นมาก็ ยังบ่ทันได้ นั้นไปไหนครับบ่ทันได้เกิดมดเอาเบิกทรงนี่ อย่าห่างๆเลยครับช่วงนี้ มันจะมีช่วงที่ช่วงห้างครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเกิดดีครับพี่น้อง ขึ้นพุ่นนะครับถือว่าโอเคครับ ข้าวปีนี้ถือว่าขึ้นมาดีครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เขียวดีอยู่ครับค่อยไป นี่ครับพี่น้อง อ๋อก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วประมาณสัก สองสามเส้นครับพี่น้อง พอลำต้นนะครับสองสามเส้นบรวมหดยอดใบได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวลำต้นประมาณสองเส้นนี่แหละสองเส้นสามเส้นประมาณนี้ครับ นี่ก็คือทั้งหมดครับ นี่ครับพี่น้องพาพี่น้องอัปเดตนี่ครับ นี่ต้นไม้เขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับต้นนงเมา ยามแล้งมันบ่มีน้ำหดครับมันก็เลยต้นก็เลยบ่ค่อยใหญ่สมบูรณ์ปานใดครับพี่น้อง นี่ก็อัปเดตต้นภูพานเฮครับ ต้นไม้ตระกูลปาล์มครับ ภูพานเฮ อยู่นาครับนี่ครับ อัปเดตเข้าครับ ที่พ้นไว้ ประมาณยี่สิบ กว่ามือครับยี่สิบสองยี่สิบสามมือครับ นี่ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับก็เข้าปีนี้ถือว่าเกิดดีครับ พันธุ์ หอมขาววิสุทธ์ครับเข้าพันธุ์นี้ครับหอมขาววิสุทธ์ นี่ครับถือว่าโอเคได้ครับพี่น้องต้นออกมา สวยครับ เนี่ยถ้าเบิ้งครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยัง เพราะว่าท่าน้ำก่อนครับ รอน้ำก่อน ให้น้ำมาก่อนพี่น้องมีน้ำมีอย่างเขาจังสีลงปุ๋ยครับ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับพี่น้องปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด นาส่วนนี้ของทงนี้ผมจะ บ่ค่อยใช้ปุ๋ยเคมีครับจะใช้เฉพาะปุ๋ยอินทรีย์ครับ ก่อนที่ สิไถก่อนที่ไอ้สิปั้นว่านสิครับ ได้ลง ปุ๋ยคอกลงไปแล้วครับ ประมาณ สี่สิบกระสอบครับกับนาสองไร่ กว่าๆครับสองไร่กว่าใส่ปุ๋ยคอกหรือ ขี้งัวบ้านเฮาครับขี้งัวใส่ขี้งัวครับสี่สิบกระสอบ ก็ซื้อมาครับแต่ว่าผลผลิตถ้าใช้ขี้งัวมาสิบ่ค่อยเห็นผลในปีนี้ครับสิเห็นผลประมาณปีหน้าต่อไปครับเพราะว่ามันยังบ่ย่อยสลายเป็นปุ๋ย พักไปได้ครับพี่น้อง แต่ยังคอยติดตามอีกเท่านึงครับว่า ตอนต่อไปเข้าเฮาสิใหญ่สำใดครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ